อีกหนึ่งประเด็นที่คนไทยเนี่ยเรียกได้ว่าสนใจกันอยู่เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของกัญชาครับพี่กอย่า
อืม อ๋อ โอเคค่ะ
อืม กัญชานะครับ ตอนนี้มีหลายคนสับสนเลยครับว่ามันปลูกได้หรือปลูกไม่ได้นะ แล้วก็ตกลงเนี่ยเป็นยารักษาหรือว่าเป็นยาเสพติดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยว workpoint today นะครับ รวบรวมมาให้ฟังเลยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาพี่กอย่าทางเนติบัณฑิตยสภานะครับ ยังคงยืนยันครับว่ากัญชาเนี่ยเป็นสารเสพติดประเภทที่ห้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสวนทางกับทางคุณศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนะครับ ที่กล่าวถึงเรื่องกัญชาถูกกฎหมายทำไมยังถูกจับนะครับ ไปกล่าวใน Facebook ของกัญชาทีวี เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย สรุปแล้วเรื่องของกัญชาถูกกฎหมายจริงไหม workpoint Today รวบรวมมาให้ฟังอย่างนี้ครับ ในอดีตนะครับมันจะมีพรบยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในกฎหมายตัวนี้เนี่ยกำหนดว่ากัญชาเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าครับ ซึ่งก็จะบังคับว่าห้ามไม่ให้ใครเสพผลิตนำเข้าส่งออกหรือว่าครอบครองเลย ใครที่ทำตามนี้ก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับ เลือกตั้งใหญ่นะครับ หรือว่าการเลือกตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็พรรคภูมิใจไทยก็ไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เดินหน้าผลักดันเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขกฎหมายด้านพืชอย่างนี้เลยนะครับ มีนายศุภชัยใจสมุทรนะครับ สสบัญชีรายชื่อก็ไปนั่งเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดด้วยต่อมาครับในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มีประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมา แล้วก็บังคับใช้นะครับ ซึ่งหลักการสำคัญของประมวลกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นการยกเลิกพรบของปี สองห้าสองสอง แล้วก็มีการตัดกัญชาออกจากยาเสพติดประเภทที่ห้าครับ เรื่องนี้เนี่ยนายศุภชัยซึ่งซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญร่างนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยครับ ผ่านรายการสัมภาษณ์พิเศษ เรื่องกัญชาถูกกฎหมายทำไมยังถูกจับนะครับ บอกว่ามีประชาชนมีประชาชนสองคน เอ่อ ขออภัยครับ มีประชาชนเนี่ยถูกตำรวจดำเนินคดีเนื่องจากว่าปลูกกัญชาสองต้น โดยเขาเองก็ได้สอบถามตำรวจว่ารู้หรือเปล่าว่าประมวลกฎหมายกัญชาเนี่ยได้ถูกบังคับแล้ว แต่ก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่มาว่าไม่ทราบนะครับ แล้วก็ตำรวจยังแจ้งด้วยว่าพรบยาเสพติดให้โทษ สองห้าสองสอง เนี่ยยังเป็นกฎหมายที่ยังใช้ในการจับกุมอยู่นะครับ ก็เรื่องนี้นะครับทาง คุณศุภชัยนะครับก็ได้บอกว่าพรบประมวลยาเสพติดฉบับใหม่เนี่ยมีผลบังคับใช้แล้ว ไม่ได้มีเขียนไว้ว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าตำรวจจะยืนยันจะจับเนี่ยจะขอทนายแล้วก็ติดต่อพรรคภูมิใจไทยให้ทำบันแล้วก็จะทำบันทึกการจับกุมให้ชัดเจนเลยว่า
<chuckles>
เอ่อ ตำรวจจะจับในมาตราใดกฎหมายใดนะครับ แต่เรื่องนี้ครับถัดมานะครับทางนายปิยศิริวัฒนวรางกูลเรนเป็นรองเลขาธิการและโฆษกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสเนี่ยออกมาอธิบายถึงกรณีนี้ครับพี่กอย่าว่าการจับกุมการปลูกกัญชาเนี่ยแม้ว่าจะมีประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่แล้วแต่ว่าซึ่งประมวลกฎหมายเนี่ยไม่มีชื่อกัญชาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ในกฎหมายยังระบุไว้ด้วยว่า ต้องให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขครับมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่ากฎหมายลูกยังคงมีชื่อกัญชาอยู่นั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยนายปิยศิริก็ได้ระบุนะครับว่าการปลูกกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตยังถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเพียงแค่ว่ามีการปลดล็อกในบางส่วนของพืชกัญชาเท่านั้นอาทิเปลือกเส้นใยใบรวมถึงสาร ซี บี ดี แต่ส่วนประกอบข้างต้นนี้เนี่ยจะต้องผลิตมาจากแหล่งผลิตที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะต้องขออนุญาตปลูกนะครับผู้ที่จะขออนุญาตปลูกได้จะต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่รวมตัวการจัดตั้งเป็นวิสาวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ยื่นขอจดทะเบียนตามกฎหมายก่อนซึ่งสามารถยื่นจดทะเบียนได้ต่อสำนักงานเกษตรอำเภอและต้องดำเนินการภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐด้วยเช่นรพสตหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือมหาวมหาวิทยาลัยนะครับทั้งของรัฐแล้วก็เอกชนทั้งหมดนี้ต้องขออนุญาตก่อนถึงจะสามารถปลูกได้ครับต่อมานะครับทางด้านขององค์การอาหารและยาเนี่ยได้เปิดเผยเหมือนกันเป็นเรื่องของ ที่ประชุมนะครับมติที่ประชุมเรื่องใหม่นะครับคือเรื่องร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้านะครับก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการปรับแก้ครับว่าจะให้กัญชากัญชงยังอยู่ในกฎหมายลูกที่ว่านี้หรือเปล่านะครับซึ่งในมติที่ประชุมที่ออกมานะครับมีการ ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษอยู่ว่าสารสกัดจากพืชกัญชากัญชงแล้วก็พืชตระกูลแคนนาบิสเนี่ยยังเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่คือไม่ใช่กัญชาและแต่ว่าเป็นสารสกัดจากพืชกัญชานะครับ ยกเว้นที่ไม่เป็นยาเสพติดให้โทษก็คือสารสกัดจากพืชกัญชากัญชงที่ได้รับการอนุญาตการปลูกในประเทศแล้วก็มีปริมาณ ที เอช ซี เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับหรือว่าจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดกัญชากัญชงที่ได้จากการปลูกในประเทศอันนี้ก็จะมีการยกเว้น เอ่อไม่เป็นยาเสพติดให้โทษอยู่แต่ว่า เอ่อเนื่องจากว่าไม่มีการระบุว่ามีเป็นกัญกัญชาเป็นยาเสพติดแล้วเหลือแต่คงไว้ว่าสารสกัดที่เป็นพืชจากกัญชากัญชงยังระบุว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าอยู่นะครับอันนี้ยังคงเป็นร่างกฎหมายนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังคงยึดตามกฎหมายลูกเดิมซึ่งยังคงมีบังคับเรื่องของเอ่อ การปลูกกัญชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ ใครที่จะปลูกจะต้องขออนุญาต ตอนนี้ทำตามนั้นไปก่อน แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขตัวกฎหมายลูก ซึ่งหลังจากที่อย.ออกมาบอกอย่างนี้แล้วนะครับ นายศุภชัยก็ได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวยืนยันเหมือนเดิมว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด แล้วก็มีการระบุด้วยว่าได้ เอ่อ นายแพทย์ทางด้านขององค์การอาหารและยาเนี่ยก็ได้ เอ่อ มีการประชุม คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดก็จะเตรียมที่จะประชุมเพื่อพิจารณาข้อเสนอนะครับ บัญชียาเสพติดที่ หนึ่งถึงห้า เลยว่า เอ่อ กับคณะรัฐ- รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อประกาศ ซึ่งรองเลขาอย.ก็ได้แถลงว่าในประเภทที่ ห้า เนี่ยก็น่าจะไม่มีชื่อกัญชาอีกต่อไป เรื่องนี้จะต้องรอดูตัวกฎหมายนี้ก่อน ว่าจะออกมาเป็นตามอย่างที่นายศุภชัยเนี่ยได้โพสต์ Facebook หรือเปล่าว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายลูกหรือไม่ ซึ่งเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขอีกที ก็ตอนนี้ยังต้องรอก่อนนะครับว่า เอ่อ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะปลูกกัญชาได้หรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้ยึดตามกฎหมายลูกเดิม ซึ่งพืชกัญชาเนี่ยยังคงเป็น เอ่อ สารเสพติดอยู่นะครับ ใครที่จะปลูกยังเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าจะต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับ